สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเรื่องเบาสมองกันบ้างดีกว่านะครับเพราะเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกนะครับผมว่าแบบเออโอ้โห Mystery World เนี่ย Deep ทง Deep Talk หรือว่าหลายๆเรื่องอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เครียดไปนะครับแบบว่าอยากให้เรามาทำเรื่องที่แบบเออมันไม่ต้องเครียดขนาดนั้นเบาสมองหน่อยแบบทำให้ทุกคนแบบชิลๆกันบ้างก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่น่ารู้บนโลกใบนี้อยู่ครับวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เลยจะเล่าเรื่องของตำรวจสองคนให้ฟังกันนะครับผมโดยตำรวจเนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะถ้าเราถามว่าแบบตำรวจมีงานอะไรเนี่ยก็คงจะเป็นการรักษากฎหมายถูกไหมเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับต้องไปไล่จับโจรไล่จับผู้ร้ายสิครับผมแต่แบบว่านายตำรวจสองคนนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ยอมไปจับโจรนะสิครับผมก็เรียกได้ว่ามีรถตำรวจขับลาดตระเวนนะแต่เขาเองเนี่ยนะครับผมมัวแต่ไปตามหาไล่ล่าโปเกมอนกันนะครับผมเรื่องราวนั้นเป็นยังไงเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับผมเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่ว่าตัวของจ่าสิบเอกโจเซ่โกเมสได้รับเรื่องนะครับผมให้สืบสวนว่าสองเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างหลุยโลซาโนกับเอริกมิเชลเนี่ยทั้งสองคนได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะครับผมคือเรียกได้ว่าเหมือนมีการแจ้งเหตุร้ายมาแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายอ่ะนายตำรวจสองคนนี้เนี่ยไปไม่ทันนั่นเองครับซึ่งตำรวจทั้งสองคนนี้เองเนี่ยก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับผมแต่หลังจากที่ได้มีการดูจับได้จากระบบวิดีโอดิจิตอลในรถยนต์ของพวกเขาเนี่ยก็พบว่าพวกเขาอ่ะกำลังเล่นเกมโปเกมอนโกกันอยู่นะครับผมแทนที่จะไปจับผู้ร้ายนะครับมัวแต่เล่นโปเกมอนกันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จับไม่ทันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของพวกเขาเองก็บอกว่าเฮ้ยพวกเขาอ่ะไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ละเลยนะแค่พูดถึงเรื่องเกมกันเฉยๆแต่จากการดูวิดีโอแล้วเนี่ยแล้วก็ผู้รับผิดชอบคดีอย่างตัวของเทรซี่แม็กคานาฮานเนี่ยก็ได้แบบเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แค่คุยแล้วล่ะเพราะว่าจากคำพูดที่ได้ยินผ่านวิดีโอมาเนี่ยนะครับผมก็ได้เห็นว่าตัวของเอริกได้บอกกับหลุยว่าเฮ้ยเฮ้ยตัวของคาบิกอนเนี่ยมันเพิ่งโผล่มาที่ถนนสาย สี่สิบหก เองทำให้จากเรื่องราวที่มันดูเป็นเรื่องตลกเนี่ยนะครับผมมันกลายเป็นเรื่องซีเรียสขึ้นมาเลยนะครับการที่ตำรวจแอบไปเล่นโปเกมอนเนี่ยนะครับผมกลายเป็นเรื่องร้ายแรงเลยเพราะว่าคนร้ายในเหตุโจรกรรมเนี่ยก็หนีไปได้ถูกไหมจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพอเรื่องนี้ได้เข้าสู่การขึ้นลงขึ้นศาลนะครับก็ได้มีการสอบสวนเพิ่มเติมได้มีการดูเพิ่มเติมนะครับจากคำว่าคาบิกอนที่พวกเขาพูดถึงมาเนี่ยซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Snorlax ถูกไหมครับก็เรียกได้ว่ามีการไปย้อนดูเทปต่างๆย้อนดูวิดีโอต่างๆแล้วก็ได้พบว่าจริงๆแล้วนายตำรวจสองคนนี้เนี่ยทั้งหลุยส์โลซาโนแล้วก็เอริกมิเชลนะครับผมไม่ได้ทำเหตุการณ์นี้แค่ครั้งแรกนะครับแต่พวกเขาเองเนี่ยนะครับผมมักจะเอารถตำรวจเนี่ยนะครับผมไปขับไล่จับโปเกมอนในขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นประจำเลยบทสนทนาที่จับได้อีกอันนึงเนี่ยนะครับผมก็คือตอนที่พวกเขาเนี่ยไปไล่จับตัวของโปเกมอนโทเกชิกนะครับผมในถนนสายห้าสิบอีกด้วยและสุดท้ายเนี่ยนะครับผมด้วยการละเลยนี้นะครับก็ทำให้นายตำรวจทั้งสองแทบจะ ซวยหมดอนาคตกันไปเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยได้ถูกพิจารณาให้ออกจากการเป็นตำรวจนะครับแต่นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีคนหลายๆคนเนี่ยพอเห็นคดีนี้แล้วก็ตั้งคำถามว่าตัวของผู้รับผิดชอบคดีนะครับผมอย่างตัวของเทรซี่แมคคานาฮานเนี่ยทำไมถึงสามารถไปเอาวิดีโอในรถตำรวจมาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเปล่าแต่สุดท้ายนะครับผมผู้พิพากษาก็บอกว่าเธอเนี่ยมีสิทธิ์ทำแต่ก็มันก็เป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามออกมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคดีแปลกๆนะครับผมเป็นคดีเด็ดของฝรั่งละกันนะครับตำรวจเนี่ยไม่ยอมจับโจรไปจับโปเกมอนนะครับผมพอผมอ่านข่าวนี้ปุ๊บโอ้โหเรานึกถึงแบบการแบบดูรายการคดีเด็ดของประเทศไทยเลยอะอะไรแปลกๆเนี่ยนะครับผมแบบเออตลกดีเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าเออเรื่องแปลกๆบนโลกแบบนี้เนี่ยก็อยากลองเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันบ้างนะก็เป็นเรื่องที่แบบเบาสมองอะเนาะฟังกันขำๆอะไรแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ